สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า
Facebook คุยทุกเรื่องกับสนธิได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนายสนธิลิ้มทองกุลพูดคุยกับนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือคุณอ้อยเศรษฐีนีเจ้าของธุรกิจที่ประเทศฝรั่งเศสที่แจ้งความดำเนินคดีต่อนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในข้อหาฉ้อโกงจากการชักชวนให้ลงทุนธุรกิจลอตเตอรี่ออนไลน์จำนวนสองล้านยูโรหรือประมาณเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท คำถามแรกนายสนธิบอกว่ามีคนสงสัยว่าถ้าทนายตั้มมากราบเท้าและขอขมาคุณอ้อยอาจจะใจอ่อนและยอมถอดเรื่องราวถามตรงนี้ให้ชัดเจนว่าคุณอ้อยว่ายังไงคุณอ้อยบอกว่าสายไปแล้วถามว่าไม่มีทางแล้วใช่ไหมคุณอ้อยบอกว่าไม่มีทาง ส่วนที่มีคนปล่อยข่าวว่านายสนธิรับเงินรับทองรับงานคุณอ้อยมามีความเป็นไปได้ไหมที่นายสนธิรับเงินมาเพื่อจัดการทนายตั้มนายสนธิบอกว่าคุณอ้อยให้ของผมมาผมยอมรับและผมก็รับเพียงแค่นี้ได้แก่ไวน์ชาโตลาฟิต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไวน์ที่ดีมากแต่เผอิญผมไม่ดื่มไวน์และช็อกโกแลตอีกหนึ่งถุงนี่คือทั้งหมดที่คุณอ้อยให้ผม ผมให้สัจจะปฏิญาณเลยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผมจะไม่มีวันขอตังคุณอ้อยถ้าผมผิดคำพูดผมขอให้พินาศชิบหายไปเลยเพราะผมทำงานชิ้นนี้ผมอยากจะให้คุณอ้อยผมเล่าให้ฟังแล้วกันคุณอ้อยสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่จริงผมนั่งอยู่เฉยๆก็มีคนมาบอกผมว่ามีคนที่อยู่ต่างประเทศคนหนึ่งถูกทนายตั้มฉ้อโกงด้วยเงินประมาณสองล้านยูโรหรือเจ็ดสิบกว่าล้านบาทแล้วเจ้าทุกข์เขาแจ้งความแล้วก็เลยมาปรึกษาผมเห็นว่าผมเป็นขาใหญ่ในวงการที่ไม่มีใครซื้อตัวผมได้นั่นคือทนายของคุณอ้อยเข้ามาเล่าให้ฟัง นายสนธิถามว่าผมไม่เคยเจอและไม่เคยรู้จักคุณอ้อยเลยใช่ไหมคุณอ้อยบอกว่าใช่ไม่เคยนายสนธิบอกว่าผมพูดกับทนายบอกว่าโอเครับเรื่องไว้แต่ผมต้องเจอคุณอ้อยให้ได้ผมบอกว่าถ้าคุณอ้อยไม่สะดวกที่จะมาเมืองไทยผมจะส่งคุณนพรัตน์พรวนสุขบรรณาธิการข่าวการเมืองและกระบวนการยุติธรรมเครือผู้จัดการไปที่ฝรั่งเศสพร้อมทีมงานเพื่อไปสัมภาษณ์คุณอ้อยให้รู้ชัดเจนว่าสิ่งที่กล่าวหานั้นมาจากปากคุณอ้อยเผอิญคุณอ้อยเดินทางมาที่ประเทศไทยมาปากช่องปีหนึ่งมา สามถึงสี่ ครั้งก็เลยได้นัดกันโดยที่เขาแวะมาหาผมที่บ้านพระอาทิตย์ทั้งหมดนี้ใช่ไม่ใช่คุณอ้อยตอบว่าใช่ไม่มีอะไรมากกว่านั้น นายสนธิบอกว่าผมเคยพูดไปแล้วผมเป็นคนปฏิบัติธรรมทุกวันผมก็ถามคุณอ้อยว่าพี่อ้อยห้อยพระอะไรคุณอ้อยบอกว่าไหว้ท้าวเวสสุวรรณอยู่องค์เดียวแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเผอิญในห้องพระมีมุมมุมหนึ่งซึ่งผมบูชาท้าวเวสสุวรรณผมก็นึกเออใช่ผมก็กราบท้าวเวสสุวรรณผมก็เลยให้คุณอ้อยขึ้นไปกราบท้าวเวสสุวรรณ ใช่ไม่ใช่คุณอ้อยคุณอ้อยบอกว่าใช่นายสนธิกล่าวว่าคุณอ้อยเข้าไปกราบแล้วคุณอ้อยบอกว่าขนลุกซู่เลยเพราะว่าท่านรับทราบแล้วผมเห็นความศรัทธาที่คุณอ้อยมีต่อท้าวเวสสุวรรณผมก็เลยแบ่งท้าวเวสสุวรรณองค์หนึ่งให้คุณอ้อยตามรูปที่เราลงไปใช่ไม่ใช่คุณอ้อยบอกว่าใช่นายสนธิบอกว่าทั้งหมดนี้มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมคุณอ้อยบอกว่าใช่ นายสนธิกล่าวว่าทนายตั้มแกว่งเท้าหาเสี้ยนหาเรื่องหาราวผมไม่ใช่คู่กรณีกับมันเป็นคุณอ้อยกับมันมีหนำซ้ำแล้วยังมีทีมงานของหมาตัวไหนไม่รู้โทรศัพท์ไปข่มขู่พยานสองคนข่มขู่แบบรู้นะว่ามีลูกเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสองคนใช่ไหม ทั้งหมดเป็นข้อเท็จจริงถ้าผมพูดอะไรไม่จริงให้คุณอ้อยตอบเลยว่าไม่จริงผมเชื่อว่าคุณอ้อยตอบว่าทุกอย่างตรงนี้จริงหมดจริงไหมครับคุณอ้อยคุณอ้อยบอกว่าจริง อยากให้คุณอ้อยพูดถึงตอนเจอนายสนธิครั้งแรกคุณอ้อยบอกว่ามากับทีมงานของทนายเองเข้ามาพบคุณสนธิไม่ได้ผ่านคุณสนธิบอกให้มาไม่มีมาด้วยความประสงค์ของตัวเองตรงๆนายสนธิบอกว่าและผมเคยรีดไถอะไรคุณอ้อยกล่าวว่าไม่ใจดีมาก นายสนธิกล่าวขอบคุณเรื่องไวน์และช็อกโกแลตทั้งหมดนี้คือค่าจ้างที่คุณอ้อยให้ผมถามว่าพี่อ้อยให้อะไรผมไหมให้ให้ไวน์หนึ่งขวดและช็อกโกแลตหนึ่งถุง นายสนธิบอกว่าเรื่องของทนายตั้มนั้นคุณอ้อยมีจุดเริ่มต้นตอนนี้ลุกลามเป็นไฟลามทุ่งมีคนมากมายออกมาร้องเรียนแล้วตอนนี้ทุกเรื่องทุกแง่มุมทุกมิติผมจะเรียนให้คุณผู้ชมทราบและนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทราบผมไม่เคยทะเลาะกับใครแต่ใครอย่ามาทะเลาะกับผมนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ทะเลาะกับผมรับงานมาผมไม่หยุดเลยจนกระทั่งนายชูวิทย์หนีไปสกอตแลนด์แล้วเก็บตัวเงียบนายสิทธาผมเคยพูดว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืนมาทะเลาะกับผมแล้วด่าผมใช้คำพูดหยาบคายว่าไอ้ลิ้มผมจะบอกนายสิทธาว่าผมจะเดินสุดซอยกับคุณไม่ต้องมาขออะไรกับผมแล้วและไม่มีใครไปขออะไรผมได้ สิ่งแรกที่ผมจะทำคือผมกำลังจะร้องเรียนสภาทนายความสัปดาห์หน้าให้ถอดถอนออกจากการเป็นทนายเพราะผิดจริยธรรมทนายอย่างมากพ้นอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งผมจะเรียบเรียงร้องเรียนที่กรมสรรพากรเรื่องที่หนีภาษีหลายเรื่องและผมรู้ด้วยว่าเบื้องหลังมีขบวนการฟอกเงินอีกขบวนการหนึ่งอยู่ผมมีหลักฐานหมดแล้ว นายสิทธาเบี้ยบังเกิดภาษาบูลิมเขาเรียกว่าคุณมีชีวิตอยู่มิสู้ตายไปยังจะดีสักกว่ายังมีเรื่องอีกเยอะเกี่ยวกับทนายตั้ม หมดจากคุณอ้อยไปแล้วจะยังมีน้องหนึ่งบางปูปอคดีแตงโมแซนคดีแตงโมเรื่องต่างๆหลายเรื่อง นายสิทธาเชื่อเราหรือเปล่าไม่มีใครในประเทศไทยกล้ากับคุณผมก็เลยเปิดคุณก่อนจนกระทั่งตอนนี้เขื่อนมันแตกแล้วอะไรที่คุณทำเอาไว้กับชาวบ้านเขามันเริ่มไหลเข้ามาแล้วคุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมแต่ผมจะพูดอย่างหนึ่งว่าคุณอ้อยทำบุญทำกุศลเขามีเมตตาให้ประชาชนหลายคนติดต่อคุณไปหวังว่าคุณจะช่วยแต่คุณก็ไม่ได้ช่วยเขาแต่คุณเก็บเงินเก็บทองเขาไปเวรกรรมมันกำลังตามคุณอยู่กฎแห่งกรรมหนีไม่พ้นหรอกคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ผมเชื่อ